โอ้ เบ็ดหายพี่น้อง นี่ฮะใส่ไว้มึงนี่ให้หลังนึง โอ้หนูมันเบ็ดงอเมื่อกี้บ่แม่น กลายเป็นเบ็ดหายอีก สองหลังติดเลยพี่น้อง โอ้ โอ้นั่นแหละ โอ้พี่น้องเอ้ย แสดงว่าคันปลาบ่ติดนี่ก็ต้องมีคนมาเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็ใส่ไว้ สองมื้อสองคืนเนาะบ่ได้มายามเนาะ สวัสดีครับพี่พิงน้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับวันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะพี่น้องเนาะบัตรสามสิบลังพี่น้อง กับเหยื่อไอ้ลูกปลากระดีพี่น้องนะครับ ครับว่ามื้อนี้จะมาหรือบ่มาเนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นกันครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาครับมาค่ำครับมื้อนี้พี่น้อง ฟ้าวใส่ฟ้าวไป <laughs> เราจะค่ำก่อน เดี๋ยวปลากระดีหาปลา นะครับพี่น้อง เสียบด้านหลังมันเด้อพี่น้องเด้อ ไม้พวกนี้มันเป็นไม้หน้าไฟพี่น้องไม่ได้มาไม้เนี่ยโดนหรอกพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันยามตอนเช้าพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครับสวัสดีกันตอนเช้านะครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาหายามเบ็ดพี่น้อง โอ้ยหลังแรกก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับหน้าฝายครับพี่น้อง หน้าฝายริมถนนพี่น้อง ใส่เบ็ด เหยื่อปลากระดีพี่น้องไปครับผม สำหรับเช้านี้จะหมานหรือบ่หมานนะพี่น้องเนาะ ยังมีแต้มให้เบิ่งบ่ ลุ้นกันครับนี่ครับจอดรถไว้ <laughs> หลังแรกก็ ยังอยู่คือเก่าครับเหยื่อครับ สำหรับหลังนี้ก็ใส่เหยื่อปูไว้พี่น้อง เหยื่อปูน้อย โอ้ยังอยู่เหมือนเดิมครับครับโอ้โห ไปครับผม เบิ่งว่าจะหมานบ่ เพราะว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่เหยื่อก็หายากพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดก็จักจะเป็นจั่งใดนะครับ บรรยากาศ เช้านี้ อันนี้ก็ โอ้เหยื่ออยู่คือเก่าพี่น้องครับผม ไปครับยามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้บ่มีกินเลย อันนี้เหยื่อยังอยู่ ยังอยู่คือเก่าพี่น้องไปครับผม โอ้มีแต้มพี่น้องเบิ่งบ่นี่ <laughs> ไปครับผมยามไปยาวๆพี่น้อง คันบ่ได้จั่งใดก็ มีช็อตเด็ดนี่ก็จะถ่าย ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เสียงปลาสวบ อยู่ในนาข้าวพี่น้อง ช่วงนี้มันก็ เข้าฤดูหนาว โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง ไปครับผมมีช็อตเด็ดในไทยพี่น้องเบิ่งเนาะครับไปครับผม ครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ยามมาหลายหลังแล้วพี่น้องเอ้ย ยังไม่มีอาการเลยพี่น้อง มีเหยื่อหล่อนอยู่ สองสามหลังพี่น้อง ไปครับพี่น้อง บ่ท้อครับยามไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่รู้เหยื่อถูกใจมันบ่คันคันบ่ถูกใจก็ คันเหยื่อเหลือหลายก็ จะลองใส่ไว้ตอนเว้นมึงพี่น้องเราตอนแลงค่อยมายามเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ ไปยามต่อกันครับผม เพื่อจะมีจักแต้มสองแต้มให้พี่น้องเบิ่ง ครับ นะครับบรรยากาศตอนเช้า ครับผมพี่น้อง สรุปว่ายามไปหมดทุกคันแล้วพี่น้อง สรุปสำหรับเช้านี้ก็บ่มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เหยื่อก็มีร่อนอยู่ สองสามหลังพี่น้องจากสามสิบหลังพี่น้อง ก็เหลืออยู่ประมาณสิบ สามสิบหลัง เอาเป็นว่าหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็จะใส่เหยื่อไว้นำพี่น้องเนาะ ก็ประมาณว่าตอนเย็นๆเนี่ยเราค่อยมายามพี่น้องหรือว่ามาค่อยมากู้เบ็ดพี่น้อง เบิ่งว่าตอนกลางเว้นเนี่ยปลาจะกินเบ็ดบ่เพราะว่าเหยื่อยังเหลือยังแข็งแรงอยู่ดีเลยพี่น้อง ครับผมแล้วตอนเย็นค่อยมายามอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเช้านี้ <laughs> บ่หมานเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีแต้มเลยครับผม เราไปลุ้นกันตอนแลงครับสวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นครับพี่น้องเนาะก็หลังจากใส่เบ็ดมาสองมื้อสองคืนพี่น้อง <laughs> บ่ได้มีธุระเลยบ่ได้มายามพี่น้องจักจะเป็นไดพี่น้องนะฮะเหยื่อยังอยู่คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยไปครับผมเหยื่อใส่ไปตั้งสองมื้อสองคืนพี่น้องเอ้ยหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นติดธุระในเมืองก็เลยแบบบ่ได้มายามพี่น้องเมื่อวานนี้ว่าจะมากู้ก็บ่ได้มากู้อันนี้ก็เลยมากู้พี่น้องนี่ก็ประมาณ สามสี่ โมงเช้าเนี่ยพี่น้องมาแบบสายๆเดี๋ยวก็ต้องไปธุระต่ออีกแล้วก็เลยมาเบิ่งเบ็ดที่ใส่ไว้นะพี่น้องโอ้โหยังอยู่เหมือนเดิมเลยพี่น้องเอ้ยไปครับผมเพื่อบ่การใช้เวลาเดี๋ยวคันมีช็อตเด็ดจั่งใดก็จะถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้หวังว่าจะได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันใส่ไว้ตั้งสองมื้อแล้วคันปลาติดก็คงจะตายคันบ่ติดก็บ่เป็นหยังพี่น้องไปครับผมโอ้เบ็ดสิอยู่คือเก่านะครับเหยื่อก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยไปครับผมใส่มาตั้งหลายหลังครับ <laughs> หลังนี้ก็โอ้โหมันห้อยดึงพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่อยู่พี่น้อง <laughs> บอกแล้วมันดึงสองมื้อคันบ่อยู่ก็ลดล่ะพี่น้องไปครับผมอยากเก็บต่อครับโอ้อยากมาหลายหลังก็บ่มีอาการเลยพี่น้องเอ้ยสงสัยว่าได้กู้อีหลีเด้เนี่ย <laughs> แต่ว่าเหยื่อปลาก็ยังอยู่เลยพี่น้องมันบ่กินเลยแหมยังดิ้นตุ้มต่ำตุ้มต่ำมันอยู่ปลาหลังนี้ก็ตายมั้งเนี่ยพี่น้องเนี่ยอยู่จั่งซี้ตายอีหลีพี่น้อง <laughs> ตายหลายมื้อแล้วครับผมเก็บครับพี่น้องมาหลังนี้หายพี่น้องนี่ใส่ไปอยู่มั่งนี่พี่น้องโอ้เบ็ดหายเบ็ดหายเออโอ้ถอนคันไปใส่น้อยพี่น้องนี่โอ้ยังวะอืม โอ้ เบ็ดหายพี่น้อง นี่ฮะใส่ไว้มึงนี่ให้หลังนึง โอ้ไปใส่นอกที่นี่ โอ้ไปใส่นอกที่นี่ <laughs> นั่นละบ่ได้มายามทั้งสองมือ เบ็ดหายเลยครับหนึ่งหลังแล้ว โอ้มันหลากไปใส่เนาะที่นี่ แต่ปลาข้อใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับใส่ไปมึงนี่ โอ้ หายไปครับหนึ่งหลัง <laughs> อด โอ้เพิ่นกินที่ตัวใหญ่อยู่พี่น้องมึงนี่ครับ ใส่อยู่ใต้ห่มใหม่พร้อม โอ้ เสียดายดิ ไปครับยามต่อครับโอ้อยู่ใส่เนาะที่นี่เนาะ พี่น้อง เป็ดถอนคันอยู่มหันพี่น้อง มาเบื้องหลังนี่หลังนี่มีห้อยดึงพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เอ้าเบ็ดไปใส่ เอ้า เบ็ด เอ้าเบ็ดไปใส่พี่น้อง เอ้า เอ้าเมื่อกี้นัวคันเบ็ด นี่จะบอกว่าหายอีกอะ เอ้า เออบ่เห็นเลยพี่น้อง <laughs> เอ้าอย่างน้อยที่นี่ โอ้หนูคันเบ็ดงอเมื่อกี้บ่แม่น กลายเป็นเบ็ดหายอีก สองล้านทั้งติดเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ตรงไหน โอ้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย แสดงว่าคันปลาบ่ติดนี่ก็ต้องมีคนมาเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหนุ่มจักรพทินก็ใส่ไว้ ถึงสองมื้อสองคืนเนาะบ่ได้มายามเนาะ โอ้เจอแบบนี้เซ็งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สองหลังติดกันเลยไหม อ่ะบ่มีหยังครับพี่น้องไปยามต่อครับ อืมเสียดายเสียดาย โอ้นกกระจาบพี่น้อง นะครับ นกกระจาบกำลังมาทำรังพี่น้อง ฝูงนกกระจาบ <laughs> หลายอยู่ไป ตึงยุ่งกับมันพี่น้องธรรมชาติแถวบ้านนมจากลาพัดทินก็หายากอยู่นะฮะกำลังสร้างอยู่ นะครับ นกกระจาบนกกระจาบ ฝูงรังนกกระจาบนะฮะ กำลังมาสั่งโอ้โห โอ้เต็มเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ครับผม พี่น้อง <laughs> สรุปทริปนี้กับบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บ่ได้ปลาจักโตเลยพี่น้องเอ้ย ก็มีอยู่สองหลังพี่น้อง ที่มีร่องรอยคือ บ่แน่ใจว่าปลาถอนคันหรือว่า ไอ้คนดึงไปพี่น้องเพราะว่าหนุ่มจักรพรรดิก็ใส่ไปทั้งหมดไอ้ สามสิบกว่าหลังพี่น้องเนาะนี่หายไปสองหลัง หาบ่เห็นเลยไหมพี่น้อง โอ้เสียดาย ยังมาใส่ไปสองมือสองคืนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่มีเวลาใส่หรอกบ่มีเวลามายาม ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจช่องหนุ่มจักรพรรดินะครับผม เป็นว่าคลิปหน้าหนุ่มจักรพรรดิจะพาพี่น้องหาอยู่หากินทางไหน ก็รอติดตามรับชมครับคลิปนี้ประมาณเท่าไหร่ก็ขอลงนะพี่น้องนะ อย่าลืมติดตามครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาแล้วครับ สวัสดีครับ